มาพี่น้อง มา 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 สบายดีจ้า มากินตำป่า ตำป่าย่างปลาดุก ปลาดุกย่างนะจ๊ะท่านผู้ชม ตำป่ากับปลาดุกย่างจ้า ช่วงบ่ายๆ นำกันเด้อ มีหน่อไม้นำ มีหัวหอยนำนะพี่น้อง ตำป่าต้องมีหัวหอยเด้อพี่น้อง เขาจะเอิ้นว่าตำป่า
ต้องมีหน่อไม้นำเด้ คำว่าตำป่า เขาค่อยคิดพ้อนี่แหละว่าขนาดตำป่าเพิ่นก็ยังใส่หน่อไม้ เขาก็เลยคิดออกว่าหน่อไม้มาตำกินก็แซ่บแซ่บ พอนั่งคิดไปคิดมาก็ว่า เอ้า ตำป่าเพิ่นเอาหน่อไม้ใส่ กินมันคือแซ่บแต่ว่า แต่น่าเอาหน่อไม้มาตำแต่ว่าของมันก็แซ่บแซ่บเด้ ตำหน่อไม้นะ
ตำผักบุ้งก็แซ่บ
เออ ข้อยตำหน่อไม้มัน
เอาแต่ผักบุ้งมาตำก็แซ่บ
แม่นบ่ แต่สิลองเฮ็ดดูมื้อรุ่น ข้อยลองเบิ่งตำหน่อไม้ ปาดโธ่ แซ่บคือกันกับตำบักหุ่งเลย
มีสายบัวนำ
เออ ตำสายบัวกุ้งสดนี่นะ บ่ได้กินโดนเนาะ
อยากกินนั่นหยังก็ เขาเอิ้นหยัง ไหลบัวบ่ ไอ้ตัวขาวๆ นะ ทางนี้บ่ค่อยมีนะ ทางอีสานบ่ค่อยเห็น บ่เห็น เห็นแต่ทางพุ้น
ทางระยอง
รากบัวเพิ่น เอามาตำมันแม่น มันกรอบๆ หวานๆ แซ่บพี่น้อง คลิปข่อยก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง บ่นแล้วก็กิน กินแล้วก็บ่น ถ้าข่อยเว้าหยังบ่ม่วน เว้าหยังบ่สุภาพก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เจตนาที่อยากไปเว้าแบบนั้นดอก แต่มันหมั่นไส้ ขอโทษหลายๆ ถ้าบ่สุภาพต่อสื่ออะไร ต่อสังคมเฮาก็ได้
ขนาดเจ้าบอกว่าบ่ได้ภาพรวมเด้อ เฉพาะคนที่พิมพ์มา เพิ่นก็ยังพิมพ์มายัดเยียดใช่ว่า ถึงเคยทำคลิปออกมาแล้ว ถึงเคยจะบอกว่าไม่ได้พูด แต่คนอื่นเขามาดู เขาก็คิดว่าพูดให้เขาอยู่ดีนะ ก็ว่าซั่น คือจังว่าซั่น
ก็แล้วแต่ บ่เป็นหยัง
ยังมาแดกดันเนาะ ให้เฮา ที่พยายามให้เฮาผิดให้ได้นะ
ทุกคนมีความคิดที่จะคิดได้
เออ คนเฮาใหญ่แล้วเพิ่นก็รู้แล้ว เอ้ย เขาบ่ได้พูดให้กู เขาบอกให้เฉพาะคนที่พิมพ์ให้เขา
เอาเป็นว่าผู้ใดด่าข้อยกับผู้นั้นแหละรับเอาโลด ผู้ใดบ่ได้ด่าข้อยก็บ่ต้องรับเด้อพี่น้อง ข้อยก็ขอโทษหลายๆ ว่าซั่นซะ ถ้าเว้าหยังผิดหูซุมเจ้าหลายก็ได้ แซ่บเนาะ ได้กินไข่ลวกเมื่อคืนนี่ก็คึกขนาด <laughs> ทำการบ้านอีกซะบ่เนาะ
เออ มันมีส่วนนะ
สงสัย สงสัย
เออ ไข่มันมีส่วนดี มันกระตุ้นทางนั้น
โอ้ พ่อใหญ่เพชรเนี่ยอยากกิดสะกิดข่อยตลอด
มันน่ะเฮ็ดให้ร่างกายนั่นดอก
เจ้าก็พักผ่อนแน่ ข้อยก็เมื่อยคือกันเด้ คือสิแล้ว เฮ็ดแต่ละเทื่อก็ได้
มันมีส่วนเฮ็ดให้คนเฮานี่คึกคะนอง
เจ้าก็จะคึกดูหลาย ข้อยเมื่อย พัดลมนี้มันหายไปไหนหมดทั้งสองตัวสามตัวฮะ
โอ้ย ลมมันเย็นโชยเย็นดีก็ได้ อดเอาให้มันจบคลิปก่อน คนเอามันอยู่ทางคนที่ว่ามัน อันนี้เมื่อไปเปิดเอาที่ละ เขาอียับออก
บ่ได้
พ่อบังไว้เนี่ย เอาไว้เปิดไหม เย็นบ่
ช่วงนี้ก็กินแต่ตำ บัดช่วงอยากก็อยากเลยพี่น้อง ช่วงบ่อยากก็มันสิเป็นช่วงๆ ตัว ปลาดุกย่างน่ะแซ่บ อร่อย อ่อมก็แซ่บ ผัดเผ็ดก็อร่อย ถ้ามีเครื่องแกงดีๆ ผัดเผ็ดแซ่บพี่น้อง ทั้งเครื่องผัดเผ็ดน่ะต้องทางใต้เด้อ แซ่บ อาหารใต้ พริกแกงเผ็ดบ่เขา พริกแกงส้มก็อร่อย ข้อยมักบ่ว่าใส่อันตำมันนี่ค่ะ เขาเจ้าใส่ส้มผักแซ่บ ปีนี้ละสิหว่านอันผักกาดตีนหมี ผักกาดหัวใหญ่ๆ ผักกาดหัวเขียวที่เขาเจ้าเอาไปดอง เอามาเฮ็ดส้มผักแซ่บพี่น้อง ส้มผักนะกินกับข้าวก็แล้วหมดนะ มักกิน ส้มผักเสี้ยน ส้มผักกาด ส้มผักบั่ว มัก เฮ็ดเทื่อหนึ่งเฮ็ดเทื่อละกะละมังโลด
ใน 7 นาที
ขี่รถออกไปซื้ออันส้มตำกับอันนี้ โอ้โห ฮ้อนแดดหลาย มอเตอร์ไซค์ หน้าเรือเมาเมา
เจ้าสังเกตมันต้นมะยมเจ้าอยู่หน้าเฮือนยัง
เป็นหยัง
พอไปทางให้มันนะ ต้นท่วมหัวเฮาเลย ต้นใหญ่เนาะ อีกต้นหนึ่งหม่องปลูกทางเข้าตายเนาะ
มันมีควยมด มดแดงไฟกินฮากมัน
แม่น ที่แรกก็ต้นใหญ่เติบเลย คือตายได้
ต้นแคเขาก็ยังตาย เขาสิหามาปลูกใหม่อยู่ต้นดอกแค มันปลูกง่าย เอามาปลูกหลังบ้าน
อยากขยายต้นกล้วยไป มันก็อ้อมสวนเลย
โอ้ย พอแล้ว ปลูกเพียงไร มันหก
ปลูกเอาฮ่มมันนี่แหละ มันฮ่มดี ไว้จอดมอไซค์ ไว้จอดรถก็ง่าย ถ้ามันฮ่มหลายๆ ขี่รถไปจอดตึกลงได้ ไปใส่ใบมัน อยากได้พันธุ์ของลุงเพิ่นน่ะ ตัวเองว่าอีแม่เรามากินลองกินล่ะ สุกเลย
ยัง
เจ้าบ่ได้กินจ้อย
ไม่ยัง
กล้วยนะ เอาไปมันอยู่ไง
กล้วยเขียว แซ่บแล้ว
โอ้ ข้าวแข็งนี่เนาะ ตะละหน่วย
ก็ดีจังซั่นแหล้ว อ้ายข้อยก็ได้ ปลูกของเต็มเฮือนอยู่ มันดีดมา มันกินยาบ้า มันดีดว่าซั่น
เขาสิดีดหยัง เขามีประโยชน์ เขาก็เฮ็ดไปโลด
ใครก็กินแล้วนอนอยู่ซื่อๆ เนาะ
เราบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด อายุกับเรา ก็ถือว่าฮู้ว่าล่ะ เราอยู่เฮือนอยู่ซานเฝ้าเฮือนให้แม่
ปลูกผักเต็มเฮือนอยู่
คนอื่นนี่ปาเฮือนหนีบ่มีคนอยู่ให้ เอาคนอื่นมาอยู่เขาบ่ได้ดูแลคือลูกเจ้าของซ้ำเด้ คันสิเอา แม่นบ่ล่ะ อันนี้ลูกเราก็ยังรู้จักว่าอันเนี้ยเฮือนกูเด้อ เรายังรู้จักสร้างจักแปลง ลองว่าเฮาถิ่มเฮือนแล้วให้คนอื่นมาอยู่ให้กลับมามันล้วนน่ะ หมุนหมด ส่วนมากนะเป็นแบบนั้น นอกจากได้คนดีดี อันนี้ลุงเบิ้ลแล้วเหรอ เพียงเฮียนแล้วเหรอ โอ้ น่าอยู่เลย ร่มรื่น หน่อไม้จักหน่อยก็บ่อึดกิน หน่อไม้ หน่อนั่นหน่อนี่ อิ่มแล้วไปไหม ลาพี่น้องกัน
ลาไปก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ